สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อช ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในวันนี้นะครับก็มีเยอะพอสมควรนะแต่ว่าวันนี้ผมคัดมา 5 คู่เช่นเดิมนะครับซึ่งทั้ง 5 คู่ครับก็จะมีศึกคาราบาว คัพอยู่ 2 คู่นะครับแล้วก็ศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกในรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 อีก 3 คู่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็แน่นอนนะครับเมื่อวานมีทั้งบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปที่ผมได้คัดแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆสมาชิก VVIP เช่นเดิมนะครับบินบอลเต็งเมื่อวานผมเลือกไปที่คู่ของกายารีกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้เนี่ยผมเลือกไปที่เพย์เซฟนะเลือกต่ออินเตอร์ไปที่ราคา 1 ลูกนะครับก็จบเกมนะเป็นอินเตอร์เอาชนะกายารีไปได้ด้วยสกอร์2-0 บินบอลเต็งก็กินเต็มแบบหวานๆเลยนะครับส่วนสเต็ป3เมื่อวานก็เป็นสเต็ปแตกอีก 1 ชุดนะครับซึ่งในชุดสเต็ปก็มีกินเต็มมา 2 ตัวแล้วก็มีเจ้าไป 1 ตัวนะครับคู่ที่เจ้าก็จะเป็นคู่ของลีโออัฟกับปอโต้นะครับคู่นี้ผมเลือกลองลีโออัฟไปที่ราคา 1 ลูกนะครับจบเกมนะเป็นปอโต้เอาชนะลีโออัฟไป 2-1 คู่นี้ก็เจ้ากันไปนะครับแต่ว่าคู่ของมาโม่เนี่ยผมเลือกต่อมาโม่ไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ก็กินเต็มนะเนื่องจากมาโม่ชนะซิริอุสไป 3-1 นะครับแล้วก็คู่ดึกสุดเนี่ย จะเป็นคู่ของไลโยบายากาโนกับแอตเลติโกมาดริดคู่นี้ผมเลือกต่อแอตมาดริดไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ก็จบเกมเป็นแอตมาดริดบุกไปเอาชนะลาโยแบบทุ่มทุนไปที่สกอร์7-0 ภาพรวมวันทั้งบินบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปก็ทั้ง 2 บินตีบวกสวยๆกินแบบหวานๆเลยนะครับก็ยินดีกับสมาชิก VVIP ทุกท่านที่ได้ตามบินนี้กันด้วยนะครับและแน่นอนนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ยังต้องการรับทั้งบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปก็อย่าลืมแอดไลน์มาสอบถามที่ผมได้เลยนะ ที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้นะครับที่ QR code ก็หยิบมือถือมาสแกนแล้วก็ส่องเพิ่มผมเพื่อนได้เลยแล้วก็ที่ Line ID @jos88 นะครับก็สามารถแอดกันได้นะครับซึ่งทางไลน์ก็จะพบเจอกับผมได้ทุกๆวันในที่เก่าเวลาเดิมนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกคาราบาวคัพนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็คพูลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโมลินิวสเตเดียมจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับวูฟครับอยู่อันดับที่ 15 ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้ว 3 นัดชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 2 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 3 คะแนนนะครับส่วนฝั่งแบล็คพูลอยู่อันดับที่ 17 ของศึกลีกวันนะครับแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะไป 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 2 เสียไป 3 ประตูมี 6 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับวูฟครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกัน 1 นัดแล้วก็เป็นแบล็คพูลเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมที่วูฟนะครับเปิดบ้านเอาชนะแบล็คพูลไปได้ด้วยสกอร์2-0 เมื่อปี 2015 เลยนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับวูฟครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วูฟนะครับบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้ด้วยสกอร์1-0ผลประกอบการของวูฟในรอบ 5 เกมวูฟพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% นะครับส่วนฝั่งแบล็คพูลฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแบล็คพูลชนะไป1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แบล็คพูลแพ้ให้กับลินคอล์นซิตี้ไปด้วยสกอร์3-0ผลประกอบการของแบล็คพูลในรอบ 5 เกมแบล็คพูลพาทำเงินไปที่ 1 เกม ยกไป 1 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีก็ดูเหมือนว่าเป็นฝั่งวูฟต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งแล้วก็หลายๆสำนักนะครับราคาไหลไปที่วูฟต่อที่ราคาลูกครึ่งเลยนะราคาหน้าตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่วูฟเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งวูฟราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.99 ถ้าเราไปลองฝั่งแบล็คพูลราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.84 นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ต้องยอมรับเลยว่าเป็น 2 ทีมที่มาตรฐานต่างกันอย่างลิบลับเลยวูฟครับที่อยู่ในระดับศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่ากำลังมานะเนื่องจากเกมล่าสุดวูฟก็เพิ่งกลับมาเก็บ 3 แต้มได้นะครับส่วนฝั่งแบล็คพูลผลงานในลีกวันก็ไม่สู้ดีเลยนะในรอบ 5 เกมของแบล็คพูลก็มีชนะไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็หนักไปทางเสมอเสมอไปที่ 3 เกมแล้วก็แพ้ไปที่ 1 เกมนะครับซึ่งถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ยก็เป็นวูฟนะฮะดูดีกว่านะถ้ามองจากภาพรวมจาก 5 นัดหลังสุดนะครับแล้วก็เป็นวูฟครับในรอบ 5 เกมเนี่ยสามารถทำเงินไปถึง 3 เกมส่วนทางกับฝั่งแบล็คพูลในรอบ 5 เกมนะครับทำเงินไปเพียงแค่เกมเดียวเพียงนั้นแล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดที่แบล็คพูลนะครับไม่สามารถทำเงินเลยแล้วก็เป็น 3 เกมหลังสุดที่แบล็คพูลนะฮะพาลบไปที่ 3 เกมรวดเลยนะครับใช่ครับจากภาพรวมและ rate ราคาที่เปิดมาวันนี้นะครับซึ่ง rate ราคาไหลขึ้นไปที่วูฟต่อที่ราคาลูกครึ่งเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าวันนี้วูฟจะเอาชนะแบล็คพูลไปได้อย่างไม่ยากยิ่งเทียบกันในแง่ของการทำเงินเนี่ยวูฟก็เป็นทีมที่ทำเงินมากกว่าแบล็คพูลถ้าพูดตามตรงผมเลือกอยู่รองอย่างแบล็คพูลไม่ลงจริงๆนะครับถึงแม้ว่าราคาจะไหลไปที่ลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่าวันนี้วูฟจะเอาชนะแบล็คพูลไปได้อย่างไม่ยากเลยนะซึ่งอย่างที่บอกครับทั้งชื่อชั้นและก็ศักยภาพทีมมันต่างกันเหลือเกินนะรูปเกมในวันนี้คาดการณ์ว่าวันนี้วูฟจะเปิดบ้านปูพรมถล่มแหลกใส่แบล็คพูล ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับยังอยู่กันที่ศึกคาราบาวคัพนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามคาเวนคอตเชตนะครับจะเตะกันในเวลา 1:45 นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับฟูแล่มนะครับอยู่อันดับที่ 12 ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับแข่งไปแล้ว 3 นัดชนะไป1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 3 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับส่วนฝั่งสเปอร์อยู่อันดับที่ 3 นะสเปอร์นะครับก็แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะไป 2 แล้วก็เสมอไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ 6 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนนะครับ สถิติ head to head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะในรอบ 5 เกมครับก็เป็นฟูแล่มไม่เคยเอาชนะสเปอร์ได้เลย ดีที่สุดของฟูแล่มก็สามารถไปเสมอกับสเปอร์มาได้ 1 เกมนะแล้วก็เป็นสเปอร์เอาชนะฟูแล่มไปได้ 4 เกมนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับฟูแล่มครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟูแล่มนะฮะไปเสมอกับอาร์เซนอลมาด้วยสกอร์2-2 ผลประกอบการของฟูแล่มในรอบ 5 เกมฟูแล่มพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งสเปอร์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดสเปอร์นะครับชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์บุกไปเอาชนะบอร์นมัธมาได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของสเปอร์ในรอบ 5 เกมนะครับสเปอร์ครับพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเลยราคาคู่นี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาปอแล้วก็หลายๆสำนักราคาไหลตรงกันหมดเลยนะไหลไปที่สเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็ไหลไปที่สเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะถ้าเราไปลองฝั่งฟูแล่มเจ้าบ้านราคาน้ำอยู่ที่ 2.07 นะครับถ้าเราไปต่อฝั่งสเปอร์ราคาน้ำก็ค่อนข้างจะต่ำเลยนะราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.76 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มาจากศึกพรีเมียร์ลีกทั้งคู่เลยแล้วก็โคจรมาเจอกันเร็วเหลือเกินสำหรับในรอบนี้นะครับก็เป็นฟูแล่มนะวันนี้เราเจอกับสเปอร์ต้องยอมรับเลยว่าฟูแล่มเนี่ย เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเกมที่แล้วของทั้ง2ทีมถือว่าทำผลงานดีทั้งคู่เลยนะครับเกมล่าสุดของฟูแล่มเนี่ยก็สามารถไปยันเสมอกับอาร์เซนอลมาได้ด้วยสกอร์ 2-2 ก็ถือว่าเกมเนี้ยฟูแล่มทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีนะที่สามารถแบ่งแต้มจากอาร์เซนอลมาได้นะครับส่วนฝั่งสเปอร์ก็ยังคงมีมาตรฐานที่ค่อนข้างจะสูงอยู่สเปอร์บุกเอาชนะบอร์นมัธมานะครับสเปอร์ในยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของโค้ชอังเก้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่ารูปแบบการเล่นเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับซึ่งสเปอร์ชุดเนี้ยมีความดุดันมีความเฉียบคมมากขึ้นอีกนะครับแล้วก็เกมรับก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นซึ่งฟูแล่มเองก็ผลงานยังสวิงสวิงนะครับถ้าเทียบกับสเปอร์เนี่ยที่สเปอร์ผลงานนิ่งกว่าสเปอร์นะครับชนะมา2เกมติดต่อกันแล้วก็เป็น3เกมหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกสเปอร์ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับฉะนั้นจากภาพรวมและ rate ราคาที่มันไหลขึ้นไหลไปที่สเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าวันนี้สเปอร์น่าสนใจเป็นอย่างมากทั้งความมั่นใจและก็ความมุ่งมั่นฝั่งสเปอร์มีเต็มเปี่ยมถึงแม้ว่าวันนี้สเปอร์จะเล่นเป็นเกมเยือนก็ตามฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์คาดว่าวันนี้สเปอร์จะบุกมาเอาชนะฟูแล่มไปได้อย่างไม่ยากฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบเพย์ออฟในนัดที่ 2 ก็จะเป็นคู่ระหว่างยังบอยจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามวังดอฟสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับยังบอยนะครับอยู่อันดับที่ 3 ของลีกสวิตเซอร์แลนด์นะฮะแข่งไปแล้ว 4 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครยิงได้10เสียไป 6 ประตู มีอยู่ 8 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาอยู่อันดับที่ 1 ของลีกอิสราเอล แข่งไปแล้ว 26 นัด ชนะ 20 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เกม ยิงได้ 51 เสียไป 24 ประตู ทำได้ 62 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันก็คู่นี้เคยเจอกันอยู่1ครั้งเมื่อนัดที่แล้วนะครับเป็นทั้ง 2 ทีมนะครับเสมอกันไปด้วยสกอร์0-0นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการยังบอยครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้ยังบอยไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยังบอยนะฮะเสมอกับมัคคาบี้ไฮฟาไปด้วยสกอร์0-0ผลประกอบการของยังบอยในรอบ 5 เกมยังบอยพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดมัคคาบี้ก็เก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้มัคคาบี้ไฮฟาไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มัคคาบี้ไฮฟา เปิดบ้านเสมอกับยังบอยเนี่ยแหละเสมอไปด้วยสกอร์0-0นะครับผลประกอบการของมัคคาบี้ในรอบ 5 เกมมัคคาบี้พาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านยังบอยต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาณตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่เจ้าบ้านยังบอยต่อที่ราคาครึ่งกบลูกถ้าเราไปต่อฝั่งยังบอยราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.05 ถ้าเราไปลองฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.84 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานในลีกก็เป็นทั้ง 2 ทีมมีผลงานในลีกค่อนข้างจะดูดีเลยนะยังบอยครับแข่งไป 4 นัดของลีกสวิตนะก็น่าสนใจตรงที่ยังบอยผ่านมา 4 เกมยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาผลงานในลีกก็ถือว่าค่อนข้างจะเอาเรื่องเลยนะเนื่องจากมัคคาบี้ไฮฟาก็อยู่อันดับที่ 1 ของลีกอิสราเอลนะครับถ้ามองถึงเกมเย่าเกมเยือนของทั้ง 2 ทีมก็ต้องยอมรับเลยว่าถ้านับผลงานในลีกของยังบอยในฤดูกาลนี้นะเกมในบ้าน 2 เกมนะครับยังบอยสามารถเก็บชัยชนะได้ 2 เกมเลยนะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดูดียามที่ยังบอยได้เล่นในบ้านนะครับส่วนฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาก็ถือว่าเกมเยือนถ้าวัดผลในลีกจาก 13 เกมนะสามารถชนะไปได้ 8 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 4 เกมเกมเยือนของฝั่งมัคคาบี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่เหมือนกันนะครับแต่ที่มันเด่นชัดจัดก็จะเป็นยังบอยนะครับถ้ามาเจาะลึกเกมเย่าในบ้านเนี่ยในรอบ 10 เกมนะฮะยังบอยไม่เคยแพ้ใครในบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นรายการไหนนะครับมีชนะไป 8 แล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่ 4 เกมหลังสุดนะครับยังบอยนะฮะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านได้ทั้ง 4 เกมรวดเลยนะครับเช่นครับจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมผมมองว่าจากรายการแข่งขันที่เป็นแบบเย่าเยือนแบบนี้นะบวกกับเกมที่ผ่านมานะครับเป็นมัคคาบี้ไฮฟาไม่สามารถฉกฉวยการเก็บชัยชนะในบ้านได้จากผลสกอร์ในเกมแรกที่เป็น 0-0 เนี่ยเกมนี้ก็มีโอกาสออกได้ทั้ง 3 หน้าเลยแต่ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรจากคู่นี้นะครับส่วนตัวผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างยังบอยนะด้วยความที่ยังบอยได้เล่นในบ้านก็มักจะมีผลงานที่ดีเกมนี้ผมอ่านว่ายังบอยจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟในนัดที่ 2 ก็จะเป็นคู่ระหว่างพานาธิไนกอสจากประเทศกรีซนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งบราก้าจากโปรตุเกสนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอปอสโตลอสนิโคลาดิสจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับพานาธิไนกอสอยู่อันดับที่ 5 ของลีกกรีซนะครับแข่งไปแล้ว 1 นัดชนะไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ 3 ยังไม่เสียประตูมีอยู่ 3 คะแนนนะครับส่วนฝั่งบราก้าอยู่อันดับที่ 13 ของลีกโปรตุเกสนะครับแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 5 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 3 คะแนนครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันก็เป็นเกมที่แล้วนะครับที่ทั้ง 2 ทีมได้เจอกันเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นบราก้าเปิดบ้านเอาชนะพานาธิไนกอสไปด้วยสกอร์2-1นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการพานาครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่พานาธิไนกอสเปิดบ้านเอาชนะวัวลอสไปได้ด้วยสกอร์3-0ผลประกอบการของพานาในรอบ5เกมพานาพาทำเงินไปที่2เกมยก1เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับส่วนฝั่งบราก้าฟอร์ม5นัดหลังสุดบราก้าครับชนะไป4แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บราก้าเปิดบ้านเอาชนะพานาธิไนกอสไปด้วยสกอร์2-1เมื่อเกมที่แล้วและผลประกอบการของบราก้าในรอบ5เกมบราก้าพาทำเงินไปที่4เกมพาลบไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอราคาณตอนนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอนะถ้าเราไปวางฝั่งพานาเจ้าบ้านราคาน้ำอยู่ที่ 1.93 ถ้าเราไปวางฝั่งทีมเยือนอย่าง Sporting บาก้าราคาน้ำอยู่ที่ 1.96 นะครับซึ่งเรทอัตราสูงต่ำคู่นี้นะถ้าเป็นสกอร์สูงที่ 2.5 นะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.95 ถ้าสกอร์ต่ำกว่า 2.5 นะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.92 นะครับราคาสกอร์สูงต่ำตรงนี้ก็น่าสนใจแต่ซึ่งคู่นี้ก็เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เพิ่งเล่นเกมลีกไปไม่กี่นัดเองนะครับพานาเนี่ยเล่นเกมลีกไปแค่นัดเดียวส่วนฝั่งบราก้าเล่นเกมลีกไปเพียงแค่2นัดผลงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นฝั่งพานานะดูดีกว่าเล็กน้อยเนื่องจากพานาเกมแรกก็ชนะแต่ว่าบราก้าครับผ่านไป2นัดเนี่ยมีชนะไป1แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับซึ่งเกมแรกเนี่ยก็เป็นบราก้ากุมความได้เปรียบไปแล้วนะครับบราก้าเกมนี้ก็เป็นเกมเยือนดูทรงแล้ววันนี้น่าจะเป็นฝั่งพานาธิไนกอสนะครับคาดว่าน่าจะเปิดเกมรุกใส่ฝั่งบราก้าแน่นอนเนื่องจากพานาเจ้าบ้านก็ไม่มีอะไรจะเสียนะครับณชั่วโมงนี้แต่ว่าภาพรวมของฟอร์มการเล่นจาก5นัดหลังสุดนะครับก็ต้องยอมรับว่าบราก้าฟอร์มดูดีกว่าชัดเจนเลยบาก้าครับสามารถเก็บชัยชนะได้4เกมจาก5เกมหลังสุดแล้วก็เป็นการทำเงินได้4เกมจาก5เกมหลังสุดเช่นเดียวกันนะครับส่วนฝั่งพานาเจ้าบ้านเนี่ยก็ถือว่าผลงานและฟอร์มยังไม่นิ่งนะถึงแม้ว่าลีกกิตเพิ่งจะมี1นัดแต่ว่าก่อนนั้นนะครับพานาก็เล่นเกมรอบคัดเลือกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละฮะก็ผลงานก็ค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นเหมือนกันนะครับมีเกมแพ้ไป2เกมแล้วก็เกมชนะไป2เกมจาก5เกมหลังสุดฉันครับจากภาพรวมของทั้ง2ทีมนะครับแล้วก็จากภาพทีมผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างบราก้าค่อนข้างจะน่าสนใจกว่าเนื่องจากบราก้าฟอร์มนิ่งกว่าแล้วก็บาก้านะครับถึงแม้ว่าจะมีเกมแพ้แต่ว่าก็เป็นเกมในลีกแต่ว่าในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบาก้าชนะมาสวยๆได้ หลายนัดเลยจากรอบคัดเลือกก่อนหน้านี้แน่นอนครับถ้าจากราคาแฮนดิแคปในคู่นี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบราก้าคาดว่าวันนี้บราก้าจะมาย้ำแค้นได้นะครับแต่ถ้าจะมองหาการทำกำไรจากคู่นี้1จุดที่น่าสนใจนะครับเรทสกอร์สูงต่ำนะครับก็เจ้าบ้านอย่างพานาเนี่ยในรอบ5เกมมีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่4เกมแล้วก็ฝั่งบาก้าในรอบ5เกมหลังสุดก็มีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่4เกมเช่นเดียวกันนะครับชั้นคู่นี้มีแนวโน้มสูงมากที่การทำประตูของทั้งคู่จะเกินเรทราคาสกอร์สูงเนื่องจากเกมแรกก็เป็นฝั่งบาก้าเอาชนะไป 2-1 ทำให้เกมนี้ครับพานาธิไนกอสจำเป็นที่จะต้องเปิดเกมรุกบุกแหลกอย่างเดียวตรงนี้แหละครับก็จะเข้าทางบราก้าเนื่องจากบราก้าก็เป็นทีมที่ counter attack ได้ค่อนข้างจะดีอย่างที่บอกครับถ้าจะเลือกทำเงินจากคู่นี้ส่วนตัวผมขอไปที่สกอร์สูงคาดว่าวันนี้ทั้ง2ทีมจะยิงเกินเรทราคาที่สกอร์สูงตั้งไว้ฟันธง และเราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพย์ออฟนัดที่ 2 ในคู่นี้นะก็จะเป็นคู่ระหว่าง กาลาตาซารายจากตุรกีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมจากนอร์เวย์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามรามโกบอลสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกาลาตาซารายนะครับอยู่อันดับที่ 8 ของลีกตุรกีแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ 2 ยังไม่เสียประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับส่วนฝั่งโมอยู่อันดับที่ 4 ของลีกนอร์เวย์แข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 41 เสียไป 21 ประตูมีอยู่ 34 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ก็คู่นี้เคยเจอกันอยู่ 1 ครั้งนะครับก็เป็นเกมที่แล้วนะเป็นเกมที่โมเปิดบ้านแพ้กับกาลาตาซารายไปด้วยสกอร์3-2 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับกาลาตาซารายครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้กาลาตาซารายไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาลาตาซารายบุกไปเอาชนะโมมาด้วยสกอร์3-2 ผลประกอบการของกาลาตาซารายในรอบ 5 เกมกาลาตาซารายพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งโมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดโมชนะไป 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โมเปิดบ้านแพ้กับกาลาตาซารายไปด้วยสกอร์2-3 ผลประกอบการของโมในรอบ 5 เกมในรอบ 5 เกมย้ำชัดๆเลยว่าโมไม่เคยพาทำเงินเลยพาลบไปที่ 5 เกมรวดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 0% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เป็นบางสำนักนะเป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคาครึ่งกับลูกบางสำนักก็เป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคา 1 ลูกแต่ว่าหลายๆสำนักดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปที่กาลาตาซารายต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่เจ้าบ้านกาลาตาซารายต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งกาลาเนี่ยราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 ถ้าเราไปลองฝั่งโมงนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.85 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ถ้ามองถึงชื่อชั้นก็แน่นอนครับกาลาตาซารายเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนแล้วก็ขุมกำลังของกาลาตาซารายก็ถือว่ามีผู้เล่นที่ในระดับท็อปของยุโรปก็หลายตัวเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคิมชิเยกปีกตัวใหม่เมาโลอิคาดีวินฟิตซาฮานะครับผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยก็ อยู่กาลาตาซารายทั้งหมดเลยนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นเมาโลอิคาดีนี่นะจะลงเล่นหน้าเป้าในวันนี้นะครับส่วนฮาคิมชิเยกก็ต้องเช็คอาการบาดเจ็บข้อเท้าว่าจะช่วยทีมได้ไหมนะครับส่วนในของวินฟิตซาฮาก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บติดค้างอยู่นะครับ และถ้าเรามาดูจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมจะเห็นได้ชัดเลยว่ากาลาตาซารายนะครับฟอร์มดูสดใสกว่าเลยกาลาตาซารายครับเก็บชัยชนะได้ 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีของกาลาตาซารายเลยนะครับส่วนฝั่งโมผลงานไม่ดีเลยเก็บชัยชนะได้ 1 เกมจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็ดูการทำเงินของทั้ง 2 ทีมก็แตกต่างกันพอสมควรในรอบ 5 เกมนะครับกาลาตาซารายก็ทำเงินไปถึง 3 เกมนะส่วนฝั่งโมนะครับไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับชั้นคนนี้จากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมจากฟอร์มการเล่นและราคาที่เปิดมาราคาไหลขึ้นไปเป็นกาลาตาซารายต่อที่ราคา 1 ลูกคู่นี้ส่วนตัวผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายจากผลสกอร์ในเกมแรกเป็นกาลาตาซารายชนะไป 3-2 เกมนี้ผมมองว่าก็ยังคงเป็นกาลาตาซารายนะครับจะย้ำแค้นย้ำชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งกาลาตาซารายเองก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะมีผลงานที่ดียามที่ได้ในบ้านแตกต่างจากโมนะครับที่ช่วงหลังถือว่าฟอร์ม drop ไปอย่างแรงชั้นคนนี้ ผมเลือกเชียร์ไปที่กาลาตาซารายที่ราคา 1 ลูก ซึ่งถ้าเราเลือกเชียร์กาลาตาซารายในคืนนี้นะครับก็จะมีลุ้น 2 อย่างนะครับไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ย ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับวูล์ฟแฮมป์ตันกับแบล็คพูลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นวูฟต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่วูฟคู่ที่2ครับฟูแล่มกับสเปอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สเปอร์คู่ที่3ครับยังบอยกับมัคคาบี้ไฮฟาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านยังบอยต่อที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ยังบอย คู่ที่4ครับพานาธิไนกอสกับบราก้าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอ ถ้าจากราคาแฮนดิแคปคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบราก้าแต่ถ้าจะทำเงินจากคู่นี้ผมขอไปสกอร์สูงที่ 2.5 และคู่ที่5ครับกาลาซารายกับโมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นกาลาซารายต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างกาลาซาราย และท้ายที่สุดนี้ผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับก็จะเป็นที่ Line @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ด VVIP หรือว่ารับทัศนะในคู่อื่นก็ได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางไว้ประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ